สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้มาปลูกต้นถั่วพลูกับเมล็ดฝักมะรุมนะคะ ฝักเมล็ดฝักมะรุมที่พี่ต้อมส่งมาให้ค่ะ ขั้นตอนแรกก็มาสับกาบมะพร้าวก่อนนะคะ นี่ค่ะจะเป็นเมล็ดถั่วพลูแล้วก็เมล็ดฝักมะรุมของพี่ต้อมค่ะ อันนี้เมล็ดมะรุมนะคะ เมล็ดมะรุมพันเนื้อค่ะ เดี๋ยวน้องจะปลูกเอาไว้เพื่อจะกินยอดนะคะ พี่เพราะว่าต้นของบีมันมีอยู่แล้ว 2-3 ต้นค่ะ ต้นใหญ่เลย ส่วนเมล็ดที่พี่ส่งมาให้บีจะเอาปลูกไว้เป็นกินยอดค่ะ ขั้นตอนแรกของบีก็ใส่กาบมะพร้าวก่อนนะคะ ของบีจะบอกเพื่อนๆก่อนเลยค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่บีปลูกคือไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ไม่มีหลักสูตรตายตัวค่ะ ของบีแค่ถ้าปลูกในร่องก็เหมือนกันค่ะ ก็ขุดขุดถมถมรดน้ำเช้าเย็นก็จะได้กินค่ะ แล้วก็ดินที่ใช้ในการปลูกนี้ของบีก็ไม่มีการผสมดินแบบหลักสูตรตายตัวนะคะ ไปขุดจากกองปุ๋ยหมักเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็นำมาปลูกเลย ปลูกแบบง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดของถั่วพลูนะคะ 1ถุงก็มีแค่ไม่กี่เมล็ดค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ในจะปลูกในกระถางหมดเลยค่ะ จะได้กินถั่วพลูไหมก็ต้องคอยลุ้นกันนะคะ คอยลุ้นกันค่ะ ถ้าว่าขึ้นต้นกล้าแล้วหอยทากไม่กินหมดก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาถุงใส่ไว้ค่ะ กันลืม เพราะว่าบีขี้ลืมมากเลย ปลูกอะไรไว้ก็บางทีจำไม่ได้ต้องนึกกว่าจะออก ปลูกเสร็จแบบนี้แล้วก็รดน้ำค่ะ เช้าเย็นวางไว้ในที่ร่มนะคะ
นี่พอไว้ในนี่เลย
แล้วก็มาปลูกเมล็ด มะรุมของพี่ต้อมต่อค่ะ เหมือนกันค่ะ ปลูกเหมือนกับปลูกถั่วพลูนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปค่ะ ทำแบบง่ายๆ ไม่ต้องให้ยุ่งยาก มะรุมนี้แกงส้มอร่อยนะคะ แกงส้มใส่กุ้ง ใส่ปลา ใส่ปลากระป๋อง หรือว่าใส่หมูก็ได้ค่ะ ใส่หมูสามชั้น อร่อยมาก เคล็ดลับแกงส้มมะรุมให้อร่อยคือ จะต้องไม่ใส่เครื่องแกงเยอะนะคะ ถ้าใส่เครื่องแกงเยอะจะไม่อร่อยค่ะ อันนี้เดี๋ยวปลูกไว้กินยอดค่ะ เอาไว้กินกับน้ำพริกหรือว่าทอดไข่ก็ได้ แล้วก็บีก็จะโรยๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอาดินกลบค่ะ เสียงเครื่องบินดังค่ะ ประมาณนี้แล้วก็เอาดินกลบได้เลยค่ะ แค่นี้ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวก็ได้กิน โรยเลยค่ะ เอาดินกลบเลยค่ะ เดี๋ยวจะยังไงจะขึ้นยังไง เดี๋ยวบีก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะ ตอนนี้บนแปลงคือ ปลูกอะไรไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าหน้าฝน ต้องปลูกในกระถางค่ะ แล้วก็วางไว้บริเวณข้างบ้าน เสร็จแล้วค่ะ ถั่วพลูหนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็เมล็ดมะรุมหนึ่งกระถางค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ